เมื่อวานนี้มีดราม่าคนพูดถึงต่างๆนานามากมาย เกี่ยวกับเรื่องของธกส วันนี้ธกสนะครับเขาออกแถลงการมาละ เขาบอกว่าธกสเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ มีวัตถุประสงค์ในการให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่เกษตรกร กลุ่มเกษตรกรหรือสหกรณ์การเกษตรภายใต้กรอบพรบธกส โครงการต่างๆของรัฐที่ผ่านมา ธกส ได้เข้าไปสนับสนุนทั้งในมิติของการให้สินเชื่อและเป็นแหล่งทุนในการดำเนินการ โดยธกส ยังคงสามารถบริหารสภาพคล่องและความแข็งแรงให้เป็นไปตามมาตรฐานสถาบันการเงิน โครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต ตามที่มีการแถลงนั้นก็เป็นอีกหนึ่งในโครงการของรัฐที่เกี่ยวข้องในมิติของเกษตรกรผู้รับที่ธกส อยู่ระหว่างการประสานในรายละเอียดที่จะดำเนินการภายใต้กรอบกฎหมายและการบริหารความเสี่ยงที่เหมาะสม แล้วหลังจากนี้ที่ประกาศออกมา เขาประกาศผ่าน เฟซบุ๊ก หลังจากประกาศเดจาวูสุดๆ รู้จักเดจาวูไหม สมัยก่อนตอนจำนำข้าวอ่ะ คนแห่ไปถอนเงินจากออมสิน เพราะประกาศว่าจะต้องมีการไปกู้จากออมสินมาเพื่อไปจ่ายเงินชาวนา จากนั้นมีดราม่าคนแห่ออกไปธนาคารออมสิน แห่ถอนสลากถอนเงินถอนอุ้ยถอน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 จะดูข่าวได้ สมัยโบราณกปปส เป็นผู้ที่ดำเนินการ ตอนนี้เหมือนกัน คนไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ธกสว่าจะถอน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 เงินถอนออกมาให้หมด อืม เดจาวูไหมนะ แล้วก็มีคนออกมาพูดมากมาย คุณใหม่เลย คนที่หนึ่ง เอามาบอกว่าเนี่ยมันจะตรงตามพรบหรือเปล่า คนที่สอง ท่านอดีตกกตสมชาย เธอก็บอกว่าไปเอาตัวเลขมาจากไหน สิบเจ็ดล้าน เขาลงทะเบียนกันไม่ถึง เธอไปรวมครอบครัวเขามาด้วย แล้วไอ้นี้มันรวมครอบครัวได้เหรอ มันจะไปรวมครอบครัวได้หรือเปล่า มันผิดวัตถุประสงค์หรือเปล่า คุณเผ่าก็บอกออกมาในรายการว่า คือทั้งนี้ทั้งนั้นนะ เวลาที่เขาคิดอะไรกันเขาคุยกันมาแล้ว แล้วกฤษฎีกาก็ไม่ได้มีความเห็นอะไรใดๆออกมา ถ้าจะไปเสียเวลาให้กฤษฎีกาตีความอีกสองเดือนก็เลื่อนไปอีก ยังไงล่ะตอนนี้ เลื่อนไปอีกก็คือไม่ได้ใช้แล้วมั้ง ปีน้องปีหน้าอะไรก็งงกันแล้ว เข้าใจปะ มันต้องดีเลย์ออกไปอีกไง อืม อ่ะ ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะอย่างไรสำหรับสเต็ปนี้ คือโครงการดิจิตอลว่าเดี๋ยวเขาแบ่งเป็นเงินเนี่ยไปสามก้อน ก้อนงบหกเจ็ดหกแปด แล้วก็ก้อนของธกสนี่แหละ อืม ก็ต้องดูนะจ๊ะ ว่ายังไง